สวัสดีครับ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ภายใต้ค่านิยมหลักของกระทรวงพาณิชย์ เชี่ยวชาญการค้า ก้าวหน้านวัตกรรม เป็นธรรมโปร่งใส ใส่ใจประชาชน โดยมุ่งสร้างความพึงพอใจให้ผู้รับบริการอย่างเป็นเลิศ
ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ที่เลขที่ 4/1 ถนนหน้าศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
ประกอบด้วย 4 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงาน 2. กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า 3. กลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด 4. กลุ่มทะเบียนธุรกิจและอำนวยความสะดวกทางการค้า
มีระบบขนส่งสาธารณะ สะดวกต่อการเดินทางเข้ามาใช้บริการ ทั้งรถยนต์ส่วนตัว รถสาธารณะ ศูนย์บริการประชาชนเปิดให้บริการทุกวันราชการ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง
โดยมีงานบริการที่สำคัญคือ 1. งานทะเบียนนิติบุคคล 2. งานทรัพย์สินทางปัญญา
3. งานจดทะเบียนค้าข้าว
4. งานรับเรื่องร้องเรียน
มีป้ายและสัญลักษณ์บอกทิศทางและตำแหน่งชัดเจน เพื่อให้เข้าถึงจุดรับบริการได้อย่างสะดวก มีการจัดสถานที่ที่คำนึงถึงผู้รับบริการทุกคนที่จะเข้ามาใช้บริการ ทั้งผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ให้ได้รับความสะดวกสบายในการเข้ามาใช้บริการ และจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้บริการ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่ได้จัดพื้นที่สูบบุหรี่ให้อย่างเหมาะสม
มีพื้นที่สีเขียวในสำนักงาน และจัดถังขยะแยกประเภทอย่างชัดเจน จัดให้มีเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้บริการประชาชน เครื่องพิมพ์ดีด จุดบริการน้ำดื่ม มุมพรบข้อมูลข่าวสาร จัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำที่จุดแรกรับ พร้อมให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดสำหรับผู้ที่เข้ามารับบริการ เพื่อให้ได้รับการบริการที่สะดวกและรวดเร็ว ตลอดจนมีการจัดระบบคิว ให้ผู้รับบริการตามลำดับอย่างเป็นธรรม เพื่อให้ได้รับการบริการที่สะดวกและรวดเร็ว พร้อมจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการด้วย
และศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น
ยังมีระบบจองคิวออนไลน์สำหรับผู้รับบริการที่ต้องการจองคิวไว้ล่วงหน้า ทำให้สะดวกต่อผู้ใช้บริการมากยิ่งขึ้น เราคำนึงถึงสิทธิ์ของผู้รับบริการทุกคนอย่างเท่าเทียม จึงได้จัดทำแบบสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เพื่อให้ทราบถึงความต้องการ หรือปัญหาในการรับบริการ โดยในปีพ.ศ. 2567 คะแนนความพึงพอใจต่อการบริการของศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ได้รับคะแนนอยู่ที่98%
มีความสะดวกในการติดต่อราชการ ช่องทางการให้บริการ 5 ช่องทางได้แก่ 1. ช่องทางหลัก Walk in ณ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น 2. ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ 3. ช่องทางไปรษณีย์ด่วนพิเศษ 4. ช่องทาง e-payment 5. ช่องทางบริการให้คำปรึกษาผ่านแชทออนไลน์
และนำความต้องการของผู้ใช้บริการมาปรับปรุงงานบริการให้ตรงตามความต้องการของผู้รับบริการ เช่น ความต้องการขอหนังสือรับรองภาษาอังกฤษ เครื่องพิมพ์ดีด
สถานที่จอดรถมีจำกัด
ศูนย์บริการได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการรับบริการประชาชน เพิ่มช่องทางติดต่อทางออนไลน์ เช่น Line OA เพจ Facebook TikTok
เว็บไซต์สำนักงาน
Google Review ซึ่งสามารถลดระยะเวลาการรอคอย ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนผู้มาใช้บริการ ศูนย์บริการให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียน มีการบริหารจัดการทั้งเชิงป้องกันและเชิงแก้ไข กรณีเกิดข้อร้องเรียน เราสามารถแก้ไขข้อร้องเรียนจนเป็นที่ยุติ มีการจัดวางผังการบริหารข้อร้องเรียน และการติดตามปัญหาการให้บริการ พร้อมด้วยการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเจ้าหน้าที่ พร้อมติดตามการดำเนินงาน กำชับไม่ให้เกิดประเด็นใหม่ๆ และกำหนดให้มีผู้รับผิดชอบทุกช่องทางการติดต่อ และรายงานผลที่ชัดเจน ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น เป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญ กับการจัดการองค์ความรู้ เรียนรู้กับประชาชน ในการปฏิบัติงานและปรับปรุงงานร่วมกัน
ก่อให้เกิดนวัตกรรมการบริการ
นอกจากให้ความสำคัญกับการบริหารงานร้องเรียน และความรู้ความสามารถของเจ้าหน้าที่แล้ว ยังให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยง โดยมีการซ้อมเตรียมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น สถานการณ์การเกิดอัคคีภัย ศูนย์บริการได้จัดทำข้อมูลสถิติจดทะเบียนนิติบุคคล เพื่อให้บริการผู้ประกอบการและหน่วยงานภาครัฐ เพื่อใช้ประโยชน์ นอกจากนี้ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ยังได้รับรางวัล ศูนย์ราชการสะดวก GECC 2563 ถึง 2565 รางวัลบริการภาครัฐ ประเภทบริการที่ตอบสนองต่อสภาวะวิกฤตระดับดี รางวัลโล่เชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์คุณูปการ ด้านการบริการผู้ประกอบการ จากเทศบาลนครขอนแก่น
ก็มาที่นี่ก็ดีค่ะเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาที่ดีมากนะคะแล้วก็ให้บริการที่ดีมากแล้วก็รวดเร็วดีมากค่ะ
ค่ะวันนี้มาจดเปลี่ยนแปลงที่สำนักงานพาณิชย์นะคะ เจ้าที่อธิบายเข้าใจง่ายค่ะ
และทั้งหมดนี้คือมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ที่พร้อมส่งมอบการบริการที่ดี สะดวก รวดเร็ว ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น ใส่ใจบริการสู่มาตรฐาน GECC